ครับผมสวัสดีครับ พามายามบ่วงหนูครับพี่น้อง ใส่บ่วงหนูไว้เนาะครับเนาะ หกเจ็ดหลังครับ พามาลุ้นนำกันครับว่าสิมานพอ ครับหลังหนึ่งอยู่หัน ยังเห็นหลวดอยู่ครับ มาลุ้นหลังต่อไปครับ จะได้หรือเปล่า ครับ ครับ ห้อยมันครับอุ้ย ห้อยบางอย่างงามเลย ครับทางหนึ่ง กำลังหนึ่งครับสามหลัง หกแห้ง หกแห้งครับ อ้าวเรียบร้อยครับพี่น้อง อุ้ย เรียบร้อยครับ ไงเนี่ยครับ จะมาอืม อู้ บักเอฟเลยครับบักเอฟใหญ่ เรียบร้อยแล้วครับบ่วง อืม ยางไงเลยครับนี่ โอ้ อุ้ยหอยมันดินครับผม หอยมันดิน เดี๋ยวขออนุญาตข้าวหนึ่งนะครับเด้อ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ครับพี่น้องใส่บิ๊กเลย ใส่บักเอฟเลยครับ เจอของแท้ครับ ใส่บักเอฟเลย ตัวอย่างใหญ่เลย มาลุ้นหลังต่อไปครับ ว่าหลังนี่สิถือบ่พี่น้อง ครับบ่ถือครับบ่ทันผ่าน หนูแม่ม่านครับหนูตัวเดียว อยู่เป็นครูหรืออยู่ตัวเดียวบุ่น ครับ ไงครับ ขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ